สวัสดีครับ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งครับ วันนี้ก็ พาเจ๊จ๋ามานะครับ งานนี้ต้องบอกก่อนว่า เราไปเผือกนะครับ <laughs> ช่างเอี่ยวเขาไม่ได้บอกไม่ได้อะไรเจ๊จ๋านะ เจ๊จ๋าบอกไปเป็นเพื่อนหน่อย ที่แรกวันนี้ก็ว่าจะทำเทรลเลอร์นะครับ ทำเทรลเลอร์ แต่พวกนี้ ไม่กล้าครับ ต้องพาแกนนำไปด้วย เบิ่งที่ล่ะ เอ่อ สำหรับสาเหตุนะครับ สาเหตุทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ที่คู่นี้เกิดปัญหากันระงองระแงงกันกะ มันเกิดมาจากรถพ่วงนั่นแหละครับ ตั้งแต่มีรถพ่วง ตั้งแต่มีรถแห่ เอารถแห่เขามาดูแล เอามาแบ่งค่าคอมค่าเปอร์เซ็นต์กัน ที่จริง ผมก็เคยพูดไปแล้วนะครับว่า เอ่อ ตั้งแต่รถแห่เนาะ รถแห่มันไม่ใช่ของตัวเองครับ แล้วตัวเองมาลงทุน แต่งนู่นแต่งนี่นะครับ มันเบิดเป็นแสนเลยนะครับ แต่งให้มันสวยงามเพื่อให้มันจะได้งานนะครับ เข้าใจว่าเงินเจ้าของบ่ เอาเงินเจ้าของมาลงทุนก่อน จั่งซี้นะครับ มันก็ เลย เอ่อ อิหยังนั่นล่ะ มันคล้ายๆว่าขี่ช้างจับตั๊กแตนครับ อ่า ค่าแห่ ค่าอะไรมันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายครับ มันก็ บ่ เวิร์กปานใดครับ ก็ เราแต่งก็จริงครับ ก็คือว่า แต่ว่าผู้เจ้าของเพิ่นก็บ่ยากครับ แต่ว่าช่างเอี่ยวนี่เป็นคนง่ายๆครับ เป็นคนแฟร์ๆบ่ยาก เป็นคนบ่ยาก แห่เบิดเท่าใดเจ้าของเขาก็สิจ่าย แค่ก็บ่ยากบ่ยาก คำว่าบ่ยากนี่คือว่า อย่าลืมว่าเราเป็นครอบเป็นครัวครับ เอ่อ ในเมื่อผัวตัดสินใจบางที เมียขัดหรือว่าขัดไม่ได้ ก็ต้อง จำยอมเนาะ จำยอมตามใจ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องอิหยังล่ะ เขาเรียกอะไร คาใจบ่ หรืออะไรประมาณนั้นครับ มันก็มา แล้วก็ตามมาจาก แล้วรถแห่ก็มานำยากแล้วรถพ่วง อ่า วันแรกนะครับ วันแรกที่ ที่ไปดูนะครับ ไปดูรถพ่วง ผมก็ไปดูด้วย แต่ผมไปถึงหลัง ผมก็เข้าใจว่าไปดูก่อน เพราะว่า เอ่อ จั่งใดล่ะ ผม นึกว่าจะมาดูแล้วค่อยกลับบ้านแล้วก็ไปตัดสินใจที่ไหนได้ครับ ไปดูปั๊บ มัดจำพี่น้องเอ้ย มัดจำสามหมื่นห้าเลย มัดจำทีเดียว ผมก็ไม่รู้นะครับ ผมก็มารู้ทีหลังว่าเขามัดจำแล้ว ผมก็บอกว่า ผมไปดูสภาพแล้วมัน ผมว่ารถคันนี้มัน มันแพงเกินอะ สภาพมันแพงเกินราคา เนาะ สภาพนั้นมันตั้งสองล้านหกเนาะ ผมว่ามันเป็นรถทำสีมาแล้วก็ พื้นกระบะหรือว่าระแนงอะไรมันก็ ไม่สมบูรณ์ ไม่สมประกอบครับ ถ้าราคานี้มันก็ น่าจะได้เป็นพรีเมียมนะครับ อย่าลืมว่ารถอายุไม่แค่กี่ปีครับ ทำสีแล้วครับ มันก็จะสภาพไหนก็ไม่มั่นใจเนาะ ผมก็เลยบอกว่าทิ้งเลย ผมบอกไม่ต้องเอา ผมก็นึกว่า <laughs> นึกว่าไม่ได้มัดจำ เขาก็บอกว่าทำไมไม่บอกว่าสภาพนี้มันเอา ก็ไม่รู้ นึกว่าไปดูเฉย ที่ไหนได้เขามัดจำไปแล้วครับ มัดจำไป สามหมื่นห้า นั่นแหละครับ มันก็ เรื่องมันก็เกิดจากนั้นแหละครับ มัดจำ สามหมื่นห้า สามหมื่นห้า แล้วต้องจัดไฟแนนซ์เท่าไหร่ครับ มันนี่มันก็ ผมบอกว่า ผมก็เฮ็ดคลิปว่ามันบ่ดีก็หลายคนก็มารุมประชาทัณฑ์ผมครับ นี่ ประชาทัณฑ์ผมว่า อิจฉาเพื่อน ไม่อยากให้เพื่อนออก ที่ตัวเองยังออกได้เลย ผมบอกตรงๆว่าถ้าผมไม่รักเพื่อน ผมจะไม่พูดครับ ผมจะให้มันซื้อแล้วจะคอยสมน้ำหน้าทีหลังสะใจกว่าครับ อันนี้มันบ่แม่นนิสัยผมครับ ผมก็รักและหวังดีกับทุกคนนะครับ ถ้าผมอยากให้มันล้มละลายมันล่มจมนี่ผมสิบ่ห้ามครับ ผมจะยั่วให้มันซื้ออย่างเดียวเลย ก็จะประมาณนั้นครับ วันนี้มันก็มีปัญหาตั้งแต่ เงินดาวน์ เงินดาวน์ไม่พอ เงินดาวน์ไม่พอ จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่าน เอ่อ ก็ต้องเอา คือคนอื่นเรายังมาค้ำมานี่ซอย ก็เลย มาจากนู่นนั่นแหละครับ เออ มันก็ เอาง่ายๆว่าแค่เงินดาวน์น่ะ ยังไม่พอ ยังดันทุลังเอานะครับ เออ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง เออ ผมก็เข้าใจว่าเพื่อนเคยมีบุญคุณเคยช่วยเหลือผม ผมก็ปรึกษากับเมีย ตัดสินใจเอาทองไปจำครับ ก็ซอยไปเจ็ดหมื่น เออ ผมเป็นคนเสียดอกเองนะครับ ค่าทองค่าอะไร ผมไม่ได้คิดว่าจะมาเอาดอกเบี้ยกับเพื่อน เออ กูหาให้มึงนี่ มึงต้องส่งดอกให้กูนะ ผมไม่เคยพูดครับ ไม่เคยว่าจะเอาอะไร นี่ครับ อืม พอซื้อมาก็อย่างที่บอกครับ ไหนจะเงินเปลี่ยนยาง เงินเปลี่ยนยางก็บ่มีพี่น้องเอ้ย บัดนี้เงินแล่นงาน บัดนี้ก็ไปสองผัวเมีย เราก็เห็นก็ว่า โอ้ย จนจ่อยเมียนี่จ่อยดำคล้ำไปเบิดเลยครับ เมียต้องขับรถช่วยนะครับ บางทีเมียก็บ่นน้อยใจนะ ให้จ๋าขับมาตั้งแต่ ตั้งแต่เมืองเลยน่ะมาถึงบุรีรัมย์น่ะ ขับกลางคืนน่ะ มาถึงตีห้าน่ะ ออกแต่กี่ทุ่ม สี่ทุ่มน่ะ ผัวนอนน่ะ บางครั้งนะครับ ผมก็ว่า เออ เมียคือสู้ดีแท้ สู้ซอย ทั้งๆที่เมียห้ามแล้วเมียไม่อยากได้ ว่ามันเหนื่อย ผมก็บอกว่าอย่าเอาพ่วงน่ะ พ่วงมันถ้าไม่ใช่ป้ายแดงมัน มันยากครับ ไหนจะเงินหาค่างวด ไหนสิมา หาเงินซ่อมมันอีกครับ อันนี้ก็ซ่อมมาเรื่อยๆครับ แต่งมาเรื่อยๆ อืม ทั้งซ่อมทั้งแต่ง ทั้งซ่อมมาทั้งแต่ง แล้วก็ เอ่อ ไปขับบู๊ขับโหดซั่น รู้ทั้งรู้นะครับ อันนี้จากใจครับไม่ใช่เพื่อนผมไม่พูดครับ ผมก็เตือน ผมเตือนไปก็เท่านั้นแหละครับ อันนี้มันขึ้นอยู่กับนิสัยคนครับ เครื่องมือหากินตัวเองครับ มันเหมือนคนทุบหม้อข้าวตัวเองนะครับ ไปทำรถอย่างนั้นน่ะ มันไม่มีใครชม โอ๊ย ทำไมช่างเก่งจังขับรถกระชาก ไปเบิ่งคอมเมนต์นะครับ เบิ่งคอมเมนต์ บ่มีผู้ใดชมหรอกครับ คำว่าสู้ๆนี่เขาด่าเจ้าของไปน้อยใจไปน้อยหยัง มีแต่เขาถ้าสมมุติว่าเครื่องพังตอนนั้นนะครับ คนที่ถ่ายคลิปน่ะ เขาไม่ได้มาออกเงินช่วยค่าลูกสูบค่าซ่อมนะครับ เขาก็ได้ช็อตเด็ดเขาก็สะใจครับ แต่คนน้ำตาตกในคือใครครับ พี่ครอบครัวพี่ครับเจ้าของพี่ถ้ารถมันพังขึ้นมาอย่าลืมว่ามันเป็นเครื่องมือหากินของเรานะครับ ถ้าบ่ค่อยใช้ค่อยถนอมมันน่ะก็ส่ำทุบหม้อข้าวตัวเองนะครับ มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย ก็อยากเว้าอยากบอกหลายอย่างแต่ว่าเราโตๆกันแล้วเนาะ มันใหญ่กันเบิดซุคนแหล้วครับ มีลูกมีเต้ากันเบิดซุคนแหล้ว เรื่องบางเรื่อง มันก็บ่ควรเว้าหรือว่าเว้าแล้ว อันนี้ผมตัดสินใจทำคลิปเพราะว่าบางทีอาจจะมีเอ่อ เอฟ ซี มาคอมเมนต์ช่วย หรือว่าให้กำลังใจหรือว่าให้แง่คิดช่วยให้ชีวิตคู่คนหนึ่งน่ะจะมาพัง พังเพราะอะไร ก็นี่แหละครับ ต้นเหตุมันก็มาจากรถพ่วงคันนี้แหละ ก็เลยว่านั่นล่ะ คนเว้ายากนะ คนหัวแข็ง จักสิว่าจั่งใดครับ ดันทุรังครับ แต่ก่อนนี่ผมอิจฉาชีวิตคู่นี้มากเลยครับ แบบเขาสอนเราพาเราไปทำคลิป ผมบอกว่าทำไมเงินมันหาง่ายจังอะ ทำไมน่าอิจฉา เขาไปตระเวน remap เออ ขับสี่ประตูไปตระเวน remap เราไปติดแต่รับจ้างน่ะ เดือนเดือนหนึ่งรายได้เขาเป็นแสนเลยนะครับ ได้เงินค่าติดแต่ค่า remap แล้วก็ได้ตระเวนทำคลิปที่นู่นที่นี่แบบ แบบมันลงตัวนะครับ ผมบางครั้งผมก็ไปด้วย ผมก็อิจฉานะครับ อิจฉา ผมว่าในเมื่อจุดนี้น่ะ มันอยู่ได้แล้วน่ะ มันอยู่ได้แล้ว เราก็ไม่ควรที่จะดิ้นรนไปให้มันเกินตัวนะครับ จากมีแค่นี้งวดสี่ประตูสองคันอาจเฉลี่ยคันละหมื่นไหม คันละหมื่นสองคันเดือนละสองหมื่นแบบ ผมว่ามันชิลมากครับ มันชิลมาก หาเงินสบายสบายครับ ชีวิตเขาแบบ ผมอิจฉาครับ มันชิล มันสบายครับ แล้วเจ๊จ๋าแบบเงิน เงินเหลือเงินสะพัดแฮง มีเงินเก็บเป็นแสนๆ ไหนจะเงินดอกเงินกู้ไหนจะใส่ทองตอนนี้นะ ทองเมียยังกับบ่เหลือบ่เหลืออิหยังแล้ว ไม่มีอะไรครับ เพราะอะไรครับ รถพ่วงมันไปนำยางหมดครับ ไปนำยางนำซ่อมนั่นซ่อมนี่ มานี่ก็อย่าลืมว่ารถพ่วงวิ่งไปนู่นไปนี่นะครับ ใบสั่งครับ ใบสั่งมันก็ปลิวมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ กล่องมันเยอะ แล้วรถพ่วงมันเป็นรถล่องเลยครับ ราคางาน บางทีฟังรู้จริงๆแล้วจะน้ำตาตกในนะครับ คนจ้างเขาก็รู้นะครับ เขากดเหมือนว่าดีกว่าตีเปล่ากลับครับ เขากดราคาทันทีนะครับ คนจ้างนะ อันนี้เราก็เล่าสู่ฟังครับ นี่ผมบ่กล้าบ่กล้าเว้าต่อหน้า เพราะว่ามันบ่มีโอกาสได้เว้า คิดว่าบ่มีโอกาสได้เว้าแล้ว นี่แหละมันก็เป็นมูลเหตุ เงินมันก็เบิดไปเรื่อยๆหมดไปเรื่อยๆอ่ะเวลาไปทำคลิปก็ไม่มีครับวันๆก็ต้องขับรถพ่วงก็ต้องหาคนมาแทนวันนี้หนี้เด้อครับเดือนละหกหมื่นเจ็ดหมื่นนะครับอย่าลืมว่าทำไมหาเงินได้เป็นแสนอย่าลืมว่าเราเอาเวลาไปให้กับรถพ่วงเราไม่มีเวลามาทำคลิปนะครับมันก็สิรายได้ตรงนั้นเฮามันก็จะหายครับผมเชื่อว่าไม่มีใครจะมาดูรถพ่วง <laughs> คลิปรถพ่วงอะไรขนาดนั้นหรอกครับเนาะแต่ก็สุดท้ายท้ายที่สุดนะครับถ้ามันไปกันไม่ได้จริงๆก็เอาผู้ใหญ่มาคุยครับตอนนี้ผมสงสารเมียครับสงสารเจ๊จ๋าแบบไม่เข้าบ้านมาเป็นเดือนแล้วขอบอกเลิกเขาแล้วจังไหนล่ะแม่นๆครับแม่นๆครับถ้าทำผิดก็ยอมรับผิดครับอย่าแถครับอันนี้ผมเอาหัวเป็นประกันว่าเจ๊จ๋าไม่เคยนอกใจนี่มีมีหลายครั้งนะครับที่เอาง่ายๆว่าเจ๊จ๋าหน้าตาดีครับมีหนุ่มมาเปมาขอเปมาจีบมาอะไรผมก็บอกว่าถ้าเป็นผัวเขาก็อย่าไปเล่นอย่าไปยุ่งเลยเพราะว่าบาปตอนนี้เราก็โดนแย่งผัวถ้าเราไปแย่งผัวเขาอีกมันเป็นบาปเป็นกรรมครับแต่ผมไม่เชิงว่ากระแดะไม่ให้คุยใครนะผมบอกคุยเลยถ้ามีหนุ่มๆมาจีบคุยให้คุยเพราะอะไรครับผมย่านเจจ๋านี่ฟุ้งซ่านครับเพราะว่าตอนนี้น่ะเจจ๋านอนอยู่บ้านคนเดียวแม่ผมเป็นห่วงขนาดไหนครับเอากุญแจให้ให้เจ๊จ๋านะครับกุญแจล็อกกุญแจโซโลอย่างใหญ่เอาให้จ๋าไว้ล็อกบ้านเวลานอนคนเดียวให้ล็อกบ้านอันนี้ยากกว่าแม่ผมนะครับก็เลยบอกสู่ฟังครับบางทีก็ลูกผู้ชายตัวจริงครับถ้าทำผิดก็ต้องขอโทษแล้วก็ยอมรับแล้วก็เคลียร์ให้มันจบถ้าจะไปก็มาเว้าเรื่องนี้เรื่องสินสุดท้ายก็ลูกชายลูกเต้าเอาจังไหนก็เนาะลูกมันคิดถึงพ่อครับมันไม่รู้ว่าพ่อมันไปไหนแม่ก็ไม่กล้าตอบว่าพ่อนี่แหละครับปัญหามันไม่ใช่ว่าเรื่องคนสองคนแล้วครับในเมื่อมันไปไม่ได้แต่ว่ารองเท้ามันใส่ไม่สบายอย่าลืมว่ารองเท้าคู่นั้นมันมีลูกมีคู่แล้วครับมันมีภาระมันมีหนี้สินตามหลังที่ร่วมกันก่อไว้แล้วก็อนาคตเฮ็ดจั่งใดมันมีใบทะเบียนสมรสมันเป็นเรื่องกฎหมายเรื่องของผู้ใหญ่สองคนนะครับอันนี้ผมก็อยากให้เคลียร์กันให้มันจบมาเคลียร์มาบอกกันบ่แม่นว่าจะไปแบบผู้หญิงเขาไม่รู้อนาคตเลยเขาก็อยู่รอรอไม่รู้ว่ารออะไรเนาะอันนี้ก็นี่แหละครับหลายคนที่อยากรู้ว่าสาเหตุถ้ามีก็ยอมรับแบบเป็นแมนครับอย่าไปว่าผู้หญิงผมว่ามันบ่แฟร์เนาะเอา